เป็นโปรเจกต์ยักษ์แห่งปีเลยค่ะ
อ๋อค่ะก็ตั้งใจมากๆนะคะ The Cupid นะคะบริษัทรักอุตลุดก็เราก็ดีใจนะคะครบแล้ว8พระนางคู่กัน
กว่าจะจับ8คู่มาลงตัวนานไหมครับพี่
นานค่ะเป็นปีเลยค่ะกว่าจะล็อกคิวกันได้ค่ะ
จัดคิวยากไหมครับพี่น้อง
ค่ะ
จัดคิวยากไหมครับ
ยากมากค่ะเพราะว่าโดยเฉพาะนางเอกของเราต้องอยู่ทั้ง8เรื่องเลยนะคะ
ซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นที่จับตามองด้วยตัวนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงมากๆ มารวมตัวกันค่ะพี่น้อง
ค่ะก็ดีใจค่ะยังไงก็ขอให้ติดตามชมนะคะเพราะว่าเรารวมตัวกันยากมาก
ตอนนี้เริ่มถ่ายทำไปเลยหรือยังคะ
ค่ะเริ่มถ่ายไปเรื่องหนึ่งแล้วค่ะของปั้นจันกับน้องคริสหอวังค่ะแล้วก็กำลังทยอยจะเปิดเรื่องต่อๆไปค่ะ
แต่ละเรื่องจะแตกต่างกันขนาดไหนครับพี่น้อง
จริงๆ8เรื่องเป็น8แนวแล้วก็8 character อย่างที่ได้เห็นใน teaser นะคะจะ mood และ and tone ต่างกันหมดเลยแต่เป็นแนว romantic comedy ค่ะ ค่ะ
อย่างนักแสดงแต่ละคนค่ะพี่ปั้นก่อนละกันค่ะพี่ปั้น
นี่ได้ถ่ายเยอะสุดเลยค่ะ
เป็นไงคะพี่ตอนนี้ถ่ายไปเยอะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็ประมาณ 70% แล้วครับผมใช่
ครับเคมีเข้ากันไหม
กับพี่คริสครับตอนแรกก็เขินๆครับเพราะว่าเราก็เคยดูผลงานพี่คริสมาแล้วเราก็ปลื้มพี่เขาอยู่แล้วนะตอนนี้มาได้มาร่วมงานกับเขาก็แต่ตอนนี้เรียบร้อยครับปรับตัวแล้วก็สนุกครับแล้วก็เคมีเข้ากันดีพี่คริสเขาก็เป็นคนตลกน่ารักครับผม
เป็นเรื่องเป็น part แรกเลยที่จะได้เล่น
ใช่เป็นตอนที่2ครับต่อจากกามเทพหรรษาต่อจากคู่ของพี่บอยแล้วก็น้องเต้ยครับ
ก็ใกล้จะได้เราได้ดูแล้ว
ค่ะ
พี่เชียร์เป็นตอนไหนยังไงคะ
เชียร์ชื่อซ่อนรักกามเทพค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะก็คือต้องฝากด้วยละกันเพราะว่าอย่างที่พี่หน่องบอกแต่ละเรื่อง8คู่8รสนะคะของเชียร์ก็จะเป็นแบบเหมือนตัวเราเนี่ยจะถูกปลูกฝังว่าคุณย่าคุณยายกับคุณแม่เนี่ยเขาจะผิดหวังจากความรักมาฉะนั้นแล้วเราเนี่ยจะรู้สึกกลัวความรัก แต่เราก็จะมาละลายกับชายบางคน <laughs> ก็ต้องลองดูค่ะแต่ว่าที่พี่หน่องบอกว่าคิวทุกคนยากแต่ทุกคนเต็มใจให้คิวนะคะ
โอเคค่ะ พี่น้ำตาลค่ะ ตอนไหนคะ
ในส่วนของตาลจะเป็นตอนกามเทพออนไลน์ค่ะ ก็ได้กลับมาเจอกับเคนภูมิภูมิอีกครั้งค่ะ
จะ return คู่จิ้น
<laughs> ก็หลายๆ คนก็แบบเรียกร้องนะคะ เรียกร้องทางตาลด้วยแล้วก็ทางพี่หน่องด้วยก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่พี่หน่องให้โอกาสให้คู่เราได้กลับมาเจออีกครั้งเพราะว่าตั้งแต่ดาวเคียงเดือนจบไปก็ไม่ได้มีโอกาสกลับมาทำงานร่วมกันอีกเลย
อย่างหลายคนจะสลับคู่จิ้นกันทำไมถึงได้เป็นเคนน้ำตาลอยู่คะ
ตาลว่าความจริงแล้วคู่ตาลกับคู่เคนก็ค่อนข้างจะห่างหายกันไปค่อนข้างจะนานนะคะ แล้วพอได้มาเจอกันในเรื่องนี้ก็เป็นที่จับตาเพราะว่าถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่เดียวที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวแน่นอนค่ะเดี๋ยวเกิดคู่จิ้นทุกคู่แน่นอนเพราะว่าเนื้อเรื่องน่ารักทั้ง8คู่เลยค่ะ
ค่ะต่อไปพี่วาวาค่ะเป็นไงบ้างคะตอนไหนยังไงคะ
ค่ะวากับอินดี้นะคะก็ชื่อเรื่องรูปพรมกามเทพค่ะก็เป็น ซีรีส์ที่บทเนี่ยค่อนข้างจะ ตื่นเต้นเร้าใจมีอะไรเซ็กซี่ปนฮาแถม บู๊ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจอกันกับอินดี้ครั้งแรก อินดี้เป็นไงบ้างคะ
อืม
เจอกับวา
เจอกับวาก็ต้อง เราก็คิดว่าเขาก็ใส่เต็มกับเราพอสมควร ซึ่งเรา
ใส่เต็มคืออะไรคะ
ใส่เต็มก็คือเล่นเล่นเกินร้อยครับ เล่นเกินร้อยใช่เล่นเกินร้อยเราเตรียมตัวมาประมาณนึงแต่ว่ายังไม่พอที่จะเจอวาวาครับ
ก็
ครับ
เริ่มถ่ายไปนิดนึงแล้วค่ะ ก็เลยเจอกันแต่ว่าเคมีเข้ากัน
ครับ
เข้ากันเพราะว่าแบบ
เข้ากันมากเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะก็วาส่งเต็มแล้วเขาก็เป็นนักแสดงที่ดีเลยค่ะรับ แล้วก็ส่งกันก็เลยเล่นกันสนุกค่ะตอนนี้ก็เริ่มถ่ายมาได้สักพักหนึ่งรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะลูกพรหมกามเทพ
อ่ะพี่หน่องฝากหน่อยค่ะซีรีส์
ค่ะยังไงก็จำชื่อเรื่องให้ได้ก่อนนะคะมันยาวๆค่ะ ก็คือ The Cupids นะคะบริษัทรักอุตลุดค่ะ 8 เรื่อง 8 รสนะคะ ก็อยากให้ติดตาม